สวัสดีครับ บริษัท Data Solution นะครับ วันนี้จะมาเสนอการ format hard disk นะครับ หลังจากที่เราประกอบเครื่อง DVR เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราเอา hard disk ใส่เครื่อง DVR เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราต้องทำการ format hard disk ก่อนครับ เพื่อเตรียมพื้นที่ให้กับ hard disk พร้อมที่ทำการบันทึกนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คลิกขวานะครับ เลือก main menu นะครับ เมนูหลักนะครับ แล้วใส่ password แปดหกตัวนะครับ เรามาเลือกในส่วนของตั้งค่าระดับสูงนะครับ ตั้งค่าระดับสูง และเลือกในส่วนของการจัดการฮาร์ดดิสก์นะครับ สังเกตว่าจะมีฮาร์ดดิสก์หนึ่งลูกนะครับนะครับจำนวนความจุประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยจิกนะครับ ประมาณเจ็ดร้อยจิกอ่าโอเค เราทำการ format เลยนะครับ โดยที่ไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบนะครับ แล้วก็เลือกดำเนินการเลยครับ อ่าเขาถามว่าจะ format ไหม เราก็ format เลยครับรอสักครู่นะครับ อ่าโอเค ถ้าเป็นเวลาบันทึกเนี่ยขึ้นศูนย์ทั้งหมดอย่างนี้ ถือถือว่า format เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเสร็จแล้วกดตกลงนะครับ ก็ตกลงอีกที เครื่องจะทำการ reboot หนึ่งครั้งนะครับรอเครื่อง reboot หนึ่งครั้งนะครับอ่าโอเค เครื่อง reboot เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการ format hard disk นะครับ